แม่เลี้ยงค่ะ เล่นเป็นหนูในเรื่องค่ะ
เป็นนางฟ้า
คนภาคคนที่หนึ่งครับ
ผมเป็นคนภาคคนที่สอง เป็นลูกของแม่ใจร้ายเป็นคนในเป็นคนขับรถเป็นอะไรเนี่ย เริ่มเลยดีกว่าเริ่มเลยเริ่มเลย
กูจะโฟกัสแต่หน้าบ๊อบโอเคปะ
ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งของนอร์มันเลีย
ดูจอ ดูจอนี่ ดูจอนี่ดูจอนี่
ซินเดอโคเซีย
ดูจอ
บ้าน บ๊อบเรล่าบ๊อบเรล่าบ๊อบเรล่า มันเป็นมุกมันเป็นมุกโทษโทษโทษก็ทำความสะอาดบ้านอยู่โดยคำสั่งของแม่เลี้ยงใจร้าย แม่
อุ๊ยทำไมบ้านสกปรกจังเลย แม่เลี้ยง
ก็แม่เลี้ยงใจร้ายแล้วก็ลูกทั้งสองคนก็ออกมา แนะนำครับ
นี่บ๊อบเดล่า ทำไมเธอถึง ดูแลบ้านไม่สะอาดเลยเนี่ย ฉันว่าเธอควรจะอยู่บ้านต่อไปนะ เออก็หนูคิดว่า บ้านมันสะอาดแล้ว
Cut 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 cut
โอ้ยคือหนูอะอยากไปมากเลยค่ะ ไม่หนูไปจริงเหรอ
ถ้าแม่ไม่ให้หนูไปหนูจะกินหมูให้หมด3 ตัวเลย
เปลี่ยนฉาก
ขี้มูกขึ้นจมูกไงจมูกมันตันไงจมูกมันตัน
ตัดไปที่ งานเลี้ยง ทำไมทุกคนออกไปจากบ้าน อุ๊ย
Signature เฮ้ยอีกรอบดิเฮ้ย
ใจไปนี่เราเองนางฟ้าผู้แสนสวยเจมิสกอเรล่า จำคนได้หมดแล้ว
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โคตรเหมือนโคตรเหมือน
เรา
แล้วคุณมาทำอะไรที่บ้านฉันเนี่ย
เป็นคาถามนต์ที่รุนแรงมาก ตอนในขณะนั้นเองมนต์วิเศษก็ได้กำลังเปลี่ยนให้บ๊อบ
โคตรหล่อ
เรล่ากลายเป็น หนุ่มผู้มาดเข้มหล่อในสไตล์ลูกครึ่ง
โอ้
เย้ เฮ้ยเฮ้ยทางนี้ทางนี้
จะหล่อไปไหน แล้วต่อมาเขาก็เดินทางไปที่ผับแห่งหนึ่ง
เป็น
ในขณะนั้นเอง ในระหว่างที่เต้นกันอยู่นั้น
เฮ้ย ขอเพลงเกาหลีหน่อยแก ไอ้ยะ
กูหาเฮียบ๊อบไอ้สัตว์มึงต้องอยู่ใกล้
Criminal จะสู้ป่ะ criminal กลับไปที่งาน ไม่ต้องห่วง คุณเป็นใครกันเนี่ย ไม่รู้จักกันไม่รู้จัก ขอเบอร์หน่อยได้ปะ ขอไลน์ขอ WhatsApp ขอ Facebook แล้วก็ขอ Instagram ด้วย
น้องครับใจเย็นๆครับพี่ไม่มีอะไรขนาดนั้นหรอกทั้งตัวพี่มีแต่โนเกีย เอาเบอร์แฟกซ์ไปก่อนได้ไหม
ดีไม่ดีส่งมาทางไปรษณีย์ดีกว่า
อ๋อรหัสควันเลยไหมน้อง
เอาเบอร์นกพิราบ
เอาเป็นแฟนกันปะ
ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องขอตกลงกับเอมิลี่ก่อนว่า
เนี่ยเที่ยงคืนแป้ง
แล้วก็ขณะนั้นอีบ๊อบ
บ๊อบจะไปไหนบ๊อบ
เคยเหี้ย
จบฉากครับ
อ๋อน้ำมัน ลบ รองเท้าของใคร
ในขณะนั้นเองที่เจ้าหญิงปาได้เก็บรองเท้าขึ้นมาเขาได้สังเกตเห็นรองเท้าอันหล่อเหลาของพี่บ๊อบ แล้วก็ได้รำพึงรำพันในใจมาเลยว่าตั้งแต่เช้ามานี่ฉันยังไม่ได้อาบน้ำเลยนี่หว่า กลิ่นแรงมากเลยเอ้ยไม่ใช่ อ๋อเอาเรื่องจริงจังละแล้วก็ตอนในขณะนั้นเองที่จะออกจากวังเขาเจ้าหญิงได้ว่าหิวข้าวอยากกินไก่แต่กลัวอ้วนก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดี
แต่ถ้ากินหมูแล้วจะกินกับพี่น็อตไม่ได้
ก็ถูกต้องนะครับ ก็เลยกลับจากผับ ก็เลยจะตามหาเจ้าของรองเท้าคนนี้ให้ได้ นะ
ก็เลยเดินไปที่ใต้ดินแห่งหนึ่ง ตรงนี้ เออขอโทษนะครับ นี่ใช่รองเท้าของคุณหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่เอ้ยขอลองหน่อยได้มั้ย โอ้ทำไมมันคับจังเลยอะ
แม่ฉันขอลองดูสิ อุ๊ยครับแป๊บ
อุ้ย
ครับแป๊บ
เอาไม่ได้ใส่ไม่ได้
นิ้วโป้งฉันยังเข้าไม่ได้เลย
โคตรเวอร์โคตรเวอร์
โอ้โอ้ โอ้มันก็พอดีเลยจอ
ใช่เลยซาร่านี่มันพอดีกับรองเท้าของจอเลย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้บ๊อบเรล่า
ใคร ใครได้บอกนี่โคตรแรง
ยังไม่จบไม่จบโอ้บ๊อบเรล่าในสุดเราก็หากันจนเจอ
เราก็พบกันเจอ
ลูกคอโคตรเยอะ
และในที่สุดทั้งคู่ก็ได้เข้าพิธีแต่งงานช่วยกันร้องหน่อยแต่งแต่งแต่ง แต่งแต่งแต่ง คุณจะแต่งงานกับผมไหม
เราจะทำยังไงดีเนี่ย นี่เราตัดสินใจผิดหรือเปล่า คัดค้านไหมครับ เฮ้ย
ไปครับ